เรามาเก็บมะนาวที่สวนกันนะ ลูกใหญ่ๆเลย โอ้โห ลูกดกมาก โอ้ย สองต้น ต้นเล็กๆเองนะเนี่ย เยอะมาก โอ้ อีกเยอะเลย ขอแค่นี้ก่อน